อย่างที่พี่เนตรบอกนั่นแหละก็คือว่าวิธีการเดียวที่จะทำได้ก็คือนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพรักและนับถือ
แบบว่า
ก็ช่วยกันได้แล้วก็จิตใจ้เราก็อย่าไปฟุ้งซ่าน
โอ ย พี่เนตร ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยพี่เนตรเชื่อไหมเขาบอกกูไม่เอา มันทำให้ป่วยตรงที่ว่าพัดเปิดประตูไปส่งเขา
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะพุ่งเข้ามาหาเราเลย
เออ
เสียงโอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราเลยได้ใช่ไหม
ครับผม
เอ่อพี่เนตรพัดอยากเบรกก่อนนะพัดจะอาเจียน
อ่าได้ ได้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 โอเคงั้นเบรกก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพัด
โอเคโอเค
ค่ะ
อ่าก็จะเพิ่งตกใจนะครับนั่นก็เป็นหัวข้อคลิปของ ที่พี่เนตรได้รับเรื่องจากอ่าน้องณภัทรนะครับ คือน้องณภัทรเนี่ยเขาโทรทางไกลมาจากลอนดอนเลยที่ประเทศอังกฤษนะฮะ คือตัวน้องณภัทรเนี่ยเขาก็ได้มาเล่าใน channel ของพี่เนตรเองนะฮะแต่ว่าพี่เนตรก็คิดว่า เรื่องน่ะมัน คล้ายๆว่าพอเล่าไปแล้วแล้วน้องเขามีอาการที่เปลี่ยนไปเหมือนว่า อ่า มีอะไรบางอย่างที่ยัง ตามราวีเขาอยู่แล้วน้องณภัทรเนี่ยเขาส่งเขาส่งรูปมา อ่าเป็นรูปที่ เอ่อ เมื่อสองปีก่อนนะฮะก่อนที่เขาจะเกิดเรื่องเนี่ยก็เป็นรูปที่น้องก็เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเลยแล้วเขาก็ส่งรูปมาแล้วหลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์นี้ที่พี่เนตรจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย อ่าหน้าตาเขาแล้วก็เขาก็มีอาการที่ผมร่วงแล้วก็ หัวงอกแล้วก็กลายเป็นคน เหมือนคนแก่คนหนึ่งไปเลยฮะอันนี้คือพี่เนตรก็ไม่ได้ไม่ได้ไปว่าเขานะฮะแต่ว่าเขาส่งรูปมาให้พี่เนตรดูว่า เราก็รู้สึกสงสารแล้วก็รู้สึกว่าเห็นใจกับตัวน้องเขาเองว่า เออเหตุการณ์นี้มันก็เกิดได้ทุกที่นะบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็น ในประเทศไทยเอเชียก็ดีในยุโรปก็ดีว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเดี๋ยวพี่เนตรจะทบทวนอีกทีว่าน้องก็จะให้เผยแพร่รูปของน้องเขาหรือเปล่านะฮะทั้ง after แล้วก็ before นะฮะ เดี๋ยวพี่เนตรจะทบทวนอีกทีอ่ะมาฟังกันก่อนเลยฮะจากวันที่น้องเขาเล่าให้พี่เนตรฟังเดี๋ยวพี่เนตรจะถ่ายทอดเองเลยนะครับ คือตัวน้องณภัทรเนี่ยเขาเป็นสาวจังหวัดโคราช เขาก็มีอ่าคุณตาคุณตาเขาเนี่ยเขา เป็นหมอยานะฮะเป็นหมอยาในสมัยแต่ก่อนนะฮะ คุณตาเนี่ยเป็นหมอยาที่เก่งเลยในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็มีหลานก็คือน้องพัดเนี่ยฮะก็จะตามคุณตาไปทุกที่แล้วก็จะไปช่วยจับโน่นจับนี่อะไรเงี้ยรักษาคนโดยที่ว่า อ่าก็ไม่ได้คิดเงินคิดทองอะไรคือรักษาให้เอาบุญกุศล แล้วทีนี้วิชาตรงนี้มันก็เลยติดตัวมา เกี่ยวกับการบีบนวดเกี่ยวกับการ เอ่อเหมือนเห็นโน่นเห็นนี่ก็มีเซนส์มาตั้งแต่ตอนนั้น จนน้องณภัทรเนี่ยได้เติบโตขึ้นแล้วก็ใช้วิชาตรงเนี้ยที่คุณตาถ่ายทอดมาเนี่ย อ่ามารักษาคนมาช่วยคน ก็คือจะไปอ่าคล้ายๆเป็นหมอนวดไปในตัวแล้วก็จะไปจับจุดตรงนั้นจับจุดตรงนี้แล้วก็จะเห็นกรรมของคนนั้นน่ะเออเป็นเป็นเป็นสิ่งที่อ่าพิเศษอีกอย่างหนึ่ง น้องณภัทรเนี่ยเขาก็ใช้วิชานี้ช่วยเหลือคนมาโดยตลอด จนตัวเองเนี่ยจับพลัดจับผลูไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ได้มาอาศัยที่ลอนดอน แล้วก็มาเปิดร้าน เปิดร้านนวดเนี่ยแหละครับเปิดร้านนวดเล็กๆอยู่ที่อ่าที่ที่เมืองลอนดอนนะนะ แล้วทีนี้น้องเขาก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาโดยตลอดก็มีชีวิตที่ดีเป็นปกติสุขเลยนะฮะแล้วก็มี คนลูกค้าเยอะพอสมควร ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเมื่อสองปีก่อนเนี่ยน้องณภัทรเขาก็ได้นวดคนคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นผู้หญิงผิวสีนะ อ่าชาติอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้บอกมาแต่รู้ว่าเป็นผิวสี พอระหว่างที่น้องอ่าผู้หญิงคนนี้เดินมาที่ร้านของน้องณภัทรเนี่ย ปรากฏว่าน้องเขาเห็นเงาเงาหนึ่ง เดินตามผู้หญิงผิวสีคนนี้มา แต่ว่าผู้หญิงผิวสีคนนี้เขาเดินเข้ามาในร้านแล้ว แต่ตัวเงาตัวนั้นน่ะยังอยู่หน้าร้านเหมือนเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนพุทธน้องณภัทรเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าโน่นนี่นั่นตามภาษาของคนพุทธนะฮะตามร้านนวด พอน้องอ่าผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาเนี่ยก็มาบอกกับน้องว่าจะขอนวด แต่ว่าการที่มานวดเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนก็ไม่ได้ได้ยินชื่อเสียงว่าน้องเขามีเซนส์พิเศษอะไรหรอกครับคือมานวดตามปกติเหมือนตัวเองอะหนัก หนักที่บ่าหนักที่ไหล่หนักที่คอ แต่เนี้ยน้องณภัทรเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าสาเหตุที่มันหนักเนี่ยมันไม่ได้เกิดเพราะอาการปวดเมื่อย แต่มันเกิดเพราะว่า มีคนเนี่ยตาม แล้วก็เกาะคอมาตลอดมันก็ทำให้ตัวเองอะรู้สึกหนัก แต่คนผู้หญิงผิวสีท่านนั้นนะเขาเข้ามาแล้วเขาก็พูดว่า หลังจากที่เข้ามาในร้านเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเบาขึ้นทั้งๆที่ยังไม่ได้นวดเลย ทีนี้น้องน้องพัดนะน้องณภัทรเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้นวด เดี๋ยวก็จะหายเอง พอระหว่างที่นวดเนี่ยน้องณภัทรเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันหน่วงหน่วงหนักหนักเหมือนเรา เอ่อนวดคนมาเป็นสิบคนแล้วอะ แล้วมาเจอคนนี้ก็รู้สึกหน่วงหน่วงหนักหนักเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ ค่อนข้างจะ เหมือนมีของอ่ะ เหมือนมีของตามมาแล้วก็เหมือน ตัวเองก็ แอบบูชาในสิ่งที่อ่าทางโซนยุโรปทางโซนแอฟริกาทางโซนโน้นเขาเขานับถือกันนะนะ แต่ว่าเข้ามานวด ทีนี้พอนวดนวดไปเนี่ย น้องณภัทรเนี่ยเขาเห็น เขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะประสบอุบัติเหตุ จะต้องขับรถสีแดง ทะเบียนทะเบียนเลขนี้ แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ น้องณภัทรเขาก็เลยรู้สึกว่าสองจิตสองใจว่าจะบอกไปดีไหมครั้นจะบอกไปก็จะหาว่าตัวเองเนี่ย เป็นบ้าหรือเปล่างมงายหรือเปล่าแต่ถ้าไม่บอกก็จะเห็นคนคนนี้เสียชีวิตโดยที่ ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยมันก็จะค้างคาใจ น้องณภัทรเขาก็เลยเอ่ยปากพูด เอ่ยปากพูดว่า ในเวลาอันใกล้เนี่ยไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยคุณจะประสบอุบัติเหตุนะ ด้วยรถสีแดงทะเบียนเลขที่นี้ ทีนี้ผู้ผู้หญิงผิวสีคนนี้เขาก็เลยตกใจอย่างรุนแรงเลยว่า เอ๊ะเราไม่รู้จักกันแล้วเราก็ไม่เคยขับรถคันคันนี้มาที่นี่เลย จะใช้รถอีกคันหนึ่งทำไมคุณรู้ทะเบียนรถแล้วคุณรู้สีรถด้วยโน่นนี่นั่น ก็เกิดการเชื่อถือขึ้นมาหมายถึงว่าเชื่อในตัวในในในตัวน้องเขาอะนะที่น้องเขาพูดมา เขาก็เลยพูดไปว่า แล้วคุณเห็นอะไรอีก ท่านเนี้ย น้องณภัทรเขาก็บอกว่าบอกได้แค่นี้ ก็ถ้าเกิดไปไหนมาไหนเนี่ยก็พยายามนะ อย่าขับรถคันนี้ ให้ขับรถคันอื่นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลย พอหลังจากนั้นมามันก็เกิดการคาใจกัน ว่าเออ เดี๋ยววันหลังอะจะมาอีกนะเพราะผู้หญิงผิวสีคนนั้นเขาพูดว่างั้น ก็เลยเดินไปส่งเดินไปส่งตัวเนี้ยผู้หญิงผิวสีเนี่ยก็เดินออกไป แต่เงานั้นก็ยังจ้อง น้องณภัทรอยู่ พอจ้องอยู่เนี่ยน้องณภัทรเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออเป็นสัมภเวสีทั่วไปเขาก็เห็นอยู่บ่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไร จนมันผ่านล่วงเลยไปประมาณสองอาทิตย์ พอสองอาทิตย์เนี่ยผู้หญิงผิวสีคนนี้ เขาประสบอุบัติเหตุ คือรถคันแดงเนี่ยเขาไปลงที่สนามบินนะใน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 ลอนดอนแล้วแหละ แล้วก็ให้ลูกสาวเขาขับรถคันแดงเนี่ยคันนี้ไปรับ คือก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ขับคันแดงแต่ว่าลูกสาวเขาใช้คันแดงอยู่คันนี้เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าชื่อของอ่ารถคันนี้เป็นชื่อของผู้หญิงผิวสีคนนี้ พอไปรับเนี่ยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆ พอเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยผู้หญิงผิวสีคนนี้เขาก็เลยนึกถึงนึกถึงคำที่พี่ณภัทรอ่าน้องณภัทรพูดว่า จะประสบอุบัติเหตุนะในเร็วๆนี้แต่ก็ไม่รู้วันไหนอะไรยังไง เขาก็เลยมุ่งตรงมาที่ร้านนวดร้านนี้ว่าเออเฮ้ยมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ก็เลยขับรถมา พอขับรถมาเนี่ย ก็มาเจอน้องณภัทร คราวนี้เงาที่ตามมาเนี่ยรู้สึกว่าจะอาฆาตมากกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนเราไปแก้กรรมให้เขา คือคนเนี่ยมันจะประสบอุบัติเหตุอยู่แล้วแต่ดีเราไปพูดให้เขาเลี่ยง ก็เกิดการโกรธแค้น ในความรู้สึกของน้องณภัทรนะนะเขาดีเขาถ่ายทอดมาว่าเกิดการโกรธแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้ พวกนี้ผู้หญิงผิวสีนี่เขาก็เลยเดินตามเข้ามาในในร้านนวด เขาก็มาเลยอ่ามาเล่าทุกอย่างให้น้องณภัทรฟังว่า เขาเนี่ยมีปัญหากัน เกี่ยวกับที่ดิน คือเขาไปซื้อที่ดินอยู่ผืนหนึ่งแล้วเกิดการโต้แย้งกันแล้วมันก็ถึงขนาดขึ้นลงขึ้นศาลกัน แล้วก็ ฝ่ายทางนั้นน่ะ เขาก็นับถือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเขาแหละครับ ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นอะไร แล้วมันก็ทำพิธีเกี่ยวกับการสาปแช่ง ทางนี้ก็ไม่ใช่ย่อยทางผู้หญิงผิวสีคนนี้ก็ทำพิธีสาปแช่งไปถึงทางโน้นเหมือนกันเหมือนแช่งกันไปแช่งกันมาทำพิธีใส่กัน ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเล่นของใส่กันพูดง่ายๆจนของสิ่งนี้มันตามผู้หญิงผิวสีนี่มาตลอด แล้วทีเนี้ยคุณณภัทรเนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วผู้หญิงผิวสีเนี่ยก็มาเล่าทั้งหมดให้ฟัง คือเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมอ่ะ คือจะเอาให้ได้ เพราะว่ามันขึ้นลงขึ้นศาลกันไปแล้วก็เลยแบบเหมือนอาฆาตพยาบาทกัน ทีเนี้ยน้องณภัทรเนี่ยเขาก็เลยพูด เป็นในๆว่าเออคุณมีผู้หญิงตามนะมีมีเงาดำตามนะเป็นผู้หญิงที่แบบ เอ่ออาฆาตมาหลายมาก ผู้หญิงผิวสีเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่กลัวเพราะเขานี่ก็มีของป้องกันพอตัวเหมือนกันเขาก็เลยควัก เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ออกมาให้คุณณภัทรดู พอควักมาให้ดูเนี่ยปรากฏว่าคุณณภัทรเนี่ยรู้สึกปวดหัวเวียนหัวเพราะเห็นตุ๊กตาตัวเนี้ย ก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลย พอไม่โอเคเนี่ยก็เลยบอกว่าให้เขาเก็บไป แล้วก็พูดโน่นพูดนี่กันไปอะไรยังไง หลังจากนวดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย คุณณภัทรเนี่ยเขาเดินไปส่ง พอเดินไปส่งเนี่ยตัวเองเกิดเผลอ เผลอโดยที่ไม่รู้ตัวนะเดินออกไปนอกร้านอ่ะ เพราะปกติก็จะส่งกันแค่ในร้านแล้วก็ให้คุณผู้หญิงผิวสีท่านเนี้ยเดินออกไปเองแต่วันนี้ก็ไม่รู้มันถึงอาจจะถึงคราวเคราะห์ก็ได้ เขาเดินออกไปส่งข้างนอกพอเดินออกไปส่งข้างนอกปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เขาเปรียบได้เลยเหมือน เราวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดแล้วไปชนที่กำแพง พอไปชนที่กำแพงเนี่ยเขาเนี่ยล้มทั้งยืนลงมาเลยหัวฟาดพื้นเลย พอหัวฟาดพื้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้สติอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ในขณะที่ สลบไปเรียกว่าสลบไปดีกว่าแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ ตัวเขาเองเนี่ยตื่นมาในวันอาทิตย์คือเหตุการณ์เนี้ยมัน โดนชนเนี่ยโดนผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเงาดำเนี่ยวิ่งเข้าปะทะที่หน้า แล้วตัวเองก็สลบไป สลบไปแล้วก็ไปฟื้นอีกทีวันอาทิตย์ เหตุการณ์เกิดวันศุกร์แต่ระหว่างที่ก่อนจะฟื้นเนี่ย เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ย เหมือนขึ้นไปอีกโลกหนึ่ง ซึ่งโลกนั้นน่ะมันมีคุณตาอยู่ด้วยคือคุณตาของเขาที่เป็นหมอยาเนี่ย เขาเสียชีวิตไปนานแล้วนะฮะ แล้วคุณตาคนนี้เขาเลยทักว่า หลานขึ้นมาทำไมมันยังไม่ถึงเวลาของตัวเองขึ้นมาทำไม แล้วปรากฏว่าในที่แห่งนั้นเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ว่าสวยงามเป็นสวนดอกไม้เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น เปรียบได้ดังสวรรค์นะฮะพูดตรงๆแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่รักกัน อยู่บนนั้นที่เสียชีวิตไปแล้วคือเจอแต่คนเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็บอกว่า เออเองยังไม่ถึงเวลาเองขึ้นมาทำไมบนนี้มันขึ้นมาไม่ได้นะถ้ายังไม่ตายอะไรเงี้ย ก็เกิดการแบบว่าเออ ขึ้นมาได้ยังไงโน่นนี่นั่น ทักทายกันจนสุดท้ายเนี่ยตาเนี่ยเป็นคนมาส่ง มันก็จะมีแสงสว่างแคบๆแล้วก็ให้หลานเนี่ยตัวเองเนี่ยลงมา ลงมาจากแสงตรงนั้น แล้วก็มีเหมือนท่านพญายมฮะมาส่ง บอกว่ายังไม่ถึงเวลาให้ลงไป พอลงไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไปเด้งฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ในวันอาทิตย์ พอถึงวันอาทิตย์เนี่ยตื่นมาเนี่ย ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ ผมร่วง หัวงอก แล้วก็กลายเป็นว่า เหมือนที่คนเขาพูดกันว่าจับไข้หัวโกนนะฮะ ขาก็เดินไม่ได้ร่างกายก็อ่อนแรงไปหมดเลย จนแฟนเนี่ย ไม่ให้ดูกระจกเลยเพราะว่า กลัว กลัวคุณณภัทรเนี่ยจะตกใจว่าตัวเองเป็นอะไร รักษาตัวอยู่ที่นั่นน่ะหลายเดือนเลยทีเดียวจนตัวเองเนี่ย ร่างกายเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแต่ว่าใบหน้าหรือว่า อ่าผมเนี่ยมันก็ยังร่วงอยู่ คือร่วงได้ก็รู้ได้ก็เพราะว่าเราเอามือไปจับแล้วมันก็มีเส้นผมติดมา คุณภัทรเขาก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออ สิ่งที่เราได้ไปช่วยคนโน้นคนนี้แล้วก็มามาเกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะเพราะคำสาปแช่ง ที่มันแช่งใส่กันแล้วก็ทำของใส่กันโน่นนี่นั่น ทางต่างประเทศเขาทำกันนะฮะ เขาก็ยังเชื่อใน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 แบบนี้อยู่ทางด้าน คนผิวสีนะฮะก็จะมีการบูชานั่นมีการทำพิธีต่างๆโดยที่แบบ มันก็รุนแรงเหมือนกันแล้วมันก็ติดตัวคุณณภัทรมา แล้วคุณณภัทรเนี่ย ก็ได้เจอกับสิ่งพวกนี้มาโดยตลอด จนทุกวันนี้ อืมคุณณภัทรก็ยังเป็นอยู่ แล้วเขาก็โทรมาปรึกษาผมว่าให้ผมช่วยเหลือแก้ไข แล้วก็เป็นเรื่องที่ แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะนัดคุยกัน คุณณภัทรได้ฝันถึงผม แล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเขา ฝันถึงเราอยู่ในฝันด้วย แล้วขณะที่คุยกัน คือว่าตัวเองตัวผมเองเนี่ยจะเอาเรื่องของเขาเนี่ย ระหว่างพูดคุยกันมาลงแบบเต็มๆนะฮะ คือที่สาเหตุที่ไม่ลงแล้วก็ตัวผมได้มาเล่าเองเนี่ยก็เพราะว่า เขาเล่าไม่ไหว เพราะว่าระหว่างเล่าเนี่ยเขาเกิดอาเจียนเหมือน คือเขาพูดว่าถ้าเกิดเล่าเรื่องนี้ทีไรก็เหมือนจะมีอะไรมาสั่งไม่ให้เขาเล่า ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง แล้วก็เล่าไม่ได้ทุกครั้ง ตัวเองก็เหมือนคนบ้าอยู่ใน อ่า อยู่ในห้องแคบๆอะฮะคือพูดคุยกับใครไม่ได้เขาก็จึงโทรมาหาตัวกับผมว่า มันก็เป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจสุดๆเลย มันก็เป็นวิบากกรรมของแต่ละคนก็เป็นแบบนั้น แล้วตัวผมเองนี่ก็ไม่รู้จะ มีหนทางช่วยใดๆเลยเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศด้วย ก็ได้แต่ให้เขาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศล ก็ไม่รู้ทางศาสนาเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าศาสนาพุทธเราเราก็สอนได้แค่นี้บอกได้แค่นี้ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้เท่านั้นเองก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะจริงๆก็อยากให้น้องเขามาถ่ายทอดเองแต่ว่าน้องเขาเล่ามาหมดแล้วล่ะแต่ว่า พี่เนตรคิดว่า พี่เนตรอยากเล่าเองเพราะว่าน้องเขา เสียงเปลี่ยนอะตอนที่เขาบอกว่าเขาจะเบรกเพราะว่าเขาซื้อขึ้นไส้เนี่ยจะสังเกตดีๆว่าเสียงเขาจะแข็งแล้วเขาเสียงเขาก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีเสียงกระซิบมาตลอดในหูเขาเราคุยกันนอกรอบนะฮะว่า อย่าให้มันมายุ่ง อย่าให้มันมายุ่งก็คืออย่าให้ผมเข้าไปยุ่งในเรื่องนี้ เนี่ยฮะมันก็เป็นความน่ากลัวอีกแบบนึง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องณภัทรหายไวๆแล้วก็แข็งแรงแล้วก็กลับไปเปิดร้านได้เหมือนเดิม แล้วก็ขอให้น้อง อ่าปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่มันน่ากลัวมากๆสำหรับตัวพี่เนตรเองที่ได้รับรู้เรื่องนี้มา ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้ไปถ่ายทอดใน The Ghost ด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ